เอาหนาไปเด้ออย่าเอาข่อยได้
เราก็มี Happy Mother's Day นะคะวันนี้นะเนี่
ว้า
ยว้าวเนี่ยของแซ่บ
โอ้กินอยู่บ้านนี่ละ
ดินเนอร์อยู่บ้านนี้ค่ะ Happy Mother's Day ปลาหนึ่งตัวตัวใหญ่ ๆ เลยจากเมย่าค่ะ
ว้า
เออ
หอยตัวเป็นๆ
หอยตัวเป็นๆ
แต่ไม่คางนะ
เออ
หอยตัวเป็นๆแต่มันไม่คาง
นี่ Happy Mother's Day หอยตัวเป็นๆ แต่มันไม่คางมาสัน
คางตรงคนกินมันคางเอง
เออ
อยากให้มันคางคนกินต้องคางเองนะ
เอาเอากินสิพ่อ เอานะแม่เอาคนละตัวคนละตัวเอามา เร็วๆ จัดละแม่ไม่เขาอยากให้กินในหลันมะนาวบีบบีบใส่สินะ
ไม่วายมันไม่กินมันจะไปกินอย่างนั้นได้ยังไงก็ข้าวตายสิ
เอ็มไม่หยิบมันหยิบมะนาวให้ไงล่ะ มะนาว
อุ้ยเดี๋ยวเสียให้
เอาเอายายทำให้
นี่ไงก็บีบมะนาวลวดเลยไงยาย จะทำอะไร
ให้เลย
หาอะไร ไม่เท้ายาย บีบมะนาวหวดแล้วก็กินเลย
อืมบ่
กินอย่างนี้บอก
แล้วเอาไม่เป็นไรหรอก
อืม
โอ้โห
เตอร์เตอร์
โอ้ Mother's Day ได้นี่ได้ Mother's Day ได้นี่ได้เอากินลูกกิน
อืมเอากินกิน กินกินเอานี่นี่นี่ อืม
มะนาวบีบไอ้มะนาวปาดในหันมะนาวปาดให้เป็นสิ้นเป็นตอนในหัน
น้ำจิ้ม
หวดหวดมะนาวก่อน
น้ำจิ้มราดแล้วก็นี่นี่นี่
กินได้แล้ว
เออ
เป็นหยังมันข้าวเนี่ย
เอากิน เอามึงดู
เจ้าอยู่ไกลตะไก่ข้างฝาเด้อกินร้ายได้เจ้า
เอาจวดมึงดู อ้าวจวดใส่ปะนี่ เอาอันเอาโบงมาเซอร์อันนั้นนะ
อุทัยอย่ากินเยอะนะอุทัยน่ะตะไคร้ข้างฝานะ
เอาโบงมาเซอร์อันนั้นนะ อันน่ะผักเออ
โอ้ยเธอ
จวด
มากับใคร
อ่าหอยใหญ่ๆ เอาเอา
ทันแล้วมาค่ะ
เอาโอ้ เป็นไง
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
จวดค่ะจวดจวดโอ้ย มามาค่ะ มามา
อยากออกมาเลยเอา
เออ
ก่อนแล้ว
Mother's Day เฮ้ยเนาะกินแหละ เอาแต่งไว้แล้วค่ะมันมีใครใครมากินมันนี่.